เสื้อกั๊กก็ยังแม่เพราะว่าเสื้อกั๊กอะเหลือแต่ลูกรีวิวแล้วสี่สามร้อยวีอะ เนาะ สามร้อยวีเราเหลือแต่ลูกรีวิวแน่เลยเดี๋ยวเช็คก่อน
เขาปรับฟิลเตอร์เหรอ
เออ
น่ารักเกิน
ได้หัก
ทำไมหน้าตาถึงเป็นแบบนั้นอ่ะ
หัก เออกลัวไม่ได้หักกลัวลืมหัก นะคะอ่ะลูกค้าจ๋า ปสองเก้าไปยัง
พอสองเก้ามันเป็นแจ็คเก็ตผ้าลม
หนึ่งหกเจ็ดหรอ หมดแล้วค่ะพี่ถ้าปอปาสองเก้าตัวแจ็คเก็ตผ้าล่มของหมดไปแล้วนะคะพี่
อันนี้ลูกใหม่เหลือแค่สิบสี่นะคะ
อันเนี้ยสามศูนย์หนึ่ง เอช เหลือแค่สิบสี่ลูกใหม่ลูกค้านะมาเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบลูกเหลือแค่สิบสี่ลูกนะคะลูกค้าจ๋าสิบสี่ลูกรวมลูกรีวิวก็จะเป็นสิบห้าลูกเนาะนะคะเอ่อ ซี เอฟ ยอดแรกก่อนค่อย ซี เอฟ รายการต่อไปเหรอคะจริงๆก็คือสามารถไม่ต้องโอนยอดแรกก็ได้ค่ะพี่ ซี เอฟ ทีเดียวแล้วแต่ว่าขอยอดโอนภายในวันนี้ก็ได้คือ ซี เอฟ ไปได้เลยกี่รายการ
อ๋อ
F ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าขอยอดโอนภายในวันนี้แค่นั้นเลยนะคะพี่สำหรับงานจองป้าย วาย ซี นะแต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจออเดอร์ป้าย เค ดับเบิลยู อี Panda ป้ายอื่นๆสามารถสั่งกับแอดมินโดยตรงหลังบ้านได้เลยนะคะลูกค้า
ว้า
โอเคไหมอ่ะสามศูนย์หนึ่ง เอช เมื่อกี้ลูกสวยอ่ะไอ้มาสีม่วงสีม่วงเมื่อกี้เออสีชมพูสีม่วงเมื่อกี้อันเนี้ยเป็นงานสเวตเตอร์ไหมพรมค้าหนาบางเนาะ
ไอ้สีชมพู
นะสามศูนย์หนึ่ง เอช เป็นสวมหัวล้วนคะทั้งหนาคะทั้งบางแต่จะออกหนาเยอะหน่อยลูกค้า ออกหนาเยอะหน่อยแบบนี้ใครอยากได้ไหมพรมสวมหัว
เฮกเฮก
นะคะลูกค้าลูกใหญ่ๆแปดสิบโลราคาเบาๆ
สามศูนย์หนึ่งเฮก
สองพันเก้าร้อย นะคะราคาเบาแบบเบาหวิวเลยแปดสิบโลนี่ตกประมาณเกือบสามร้อยตัวนะลูกค้าในราคา สองพันเก้าร้อย อันนี้ต้นทุนก็คือ เท่าไหร่
จำนวนตัวเท่าไหร่นะคะ
ตีสักตีสักสองร้อยเจ็ดสิบกางเกงปากก้าเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คให้นะคะพี่สมบูรณ์สิ
ตกตัวละสิบบาท
ประมาณสิบบาท ไหมพรมประมาณสิบบาท งานหัวตัวสวยสีสวยงานแบรนด์แม่ก็ขึ้นราคาได้เลยนะเนี่ยตัวบางแบบนี้มีนะ
เอาไปขายตัวละหก
ตัวบางแบบนี้มีลูกค้ามันคล้าหนาคล้าบางเลยนะคะลูกค้าคอยให้ดูรีวิวก่อนนะตอนนี้จะเหลือแค่สิบสี่ลูกสายไลฟ์สดชอบ เพราะว่า
สวย
เป็นแนวแบบ minimal style นะแม่ที่เขาเห็นเขาลง นะใน TikTok สายไลฟ์สดลูกค้าไลฟ์สดชอบเบอร์นี้เป็นสวมหัวล้วนลูกค้าถ้า
กาหมูอีกแล้ว
ถ้าใครอยากได้แบบผ่าหน้าตัวเนี้ยผ่าหน้าแม่ต้องไปรอเป็นตู้ใหม่เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้หมดแล้วตัวผ่าหน้า
กาหมู
กระมูเหรอกระมูน้องเสืออะไรเสือกระมู นะคะอ่ะ สองพันเก้าร้อยนะคะ ลูกค้า สองพันเก้าร้อย F ก้อนใหม่ก็ได้นะแม่ เพราะว่าลูกรีวิวหนูอาจจะไม่ได้โปรส่งฟรี แต่ว่าลูกค้าก็จะได้เห็นงานก่อน หรือถ้าใครเห็นงานแล้วแม่อยากไปเปิดเองไปลุ้นเอง เอาแบบสนุกสนุกมันๆนะคะ ไปเปิดลูกใหม่เองก็ได้ ราคาเท่ากัน สองพันเก้าร้อย ถ้าเอาก้อนใหม่จะอยู่ที่รหัส ซี เอฟ ปปาสี่สิบแปด นะคะปปาสี่สิบแปด นะ เนี่ยแบบเนี้ยพอเหลืองเปื้อนเลอะมีลูกค้าไปแยกแบบเนี้ยป้ายน้ำยาซักนะคะตำหนิทุกอย่างเลยก็จะตีให้อยู่ที่ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแม่ ไม่ว่าจะลูกหลักหมื่น ลูกหลักพัน ลูกหลักร้อย หนูก็จะตีตำหนิให้อยู่ที่ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ใดๆก็ขึ้นอยู่กับเกรดผ้าหรือประเภทของผ้าด้วยนะพี่สาว
พบ พบโพได
แต่ถ้ารุ่นเนี้ยส่วนใหญ่จะงานคลีน แม่ดูไหมพรมแบบตาเนื้อได้เลยนะหน้ากล้อง นะคะงานเขาก็จะคลีนอยู่แล้วนะลูกค้าสะอาดอยู่แล้ว มันจะมีติดก็แค่พวกแบบอย่างเงี้ยงานหางอย่างเงี้ยลูกค้าหรือแบบบางทีติดผ้าวูผ้าวูบางทีเป็นขุยผ้าอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นผ้าสากเนาะผ้าผ้าวูผ้าสากผ้าหยาบอย่างเงี้ยแม่อยู่ใกล้ๆผ้านิ่มๆอ่ะสูสูสีกันอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะทำให้เกิดขุยได้นะคะ ลูกค้าอ่าเสื้อแฟชั่นด้วยคาร์ดิแกนไหมพรมค้าหนาบางหมดแล้วค่ะพี่ถ้ารุ่นคาร์ดิแกนจะของหมดนะคะ ลูกค้าต้องรอเป็นตู้แพนด้าตู้เชอรี่ตู้ yellow นะคะ น่าจะอยู่ประมาณช่วงสิ้นเดือนเลย ประมาณช่วงสิ้นเดือน สิ้นเดือนถึงต้นเดือนหน้านะคะ เสื้อแฟชั่นด้วยนะคะ เสื้อแฟชั่น อุ้ยแฟชั่นศูนย์หนึ่งห้าหนูยังไม่ได้มาเช็คล็อตใหม่เลยอ่ะพี่ แต่ว่าถ้าใครอยากได้รหัสศูนย์หนึ่งห้าตอนนี้สต็อกเขาเหลือเท่าไหร่
ศูนย์หนึ่งห้า
หนูว่าจะให้โปร
สิบแปดค่ะ
เออ หนูว่าจะเอามาให้โปรแม่นะคะตอนนี้เราก็ให้ราคาโปรอยู่ปะน่าจะเพราะว่าเมื่อผมว่าจะให้ราคาโปรไป
เจ็ดพันห้า
เสื้อแฟชั่นนะคะพี่คะหนูให้ต่อโปรวันเกิดคุณนิวพรนะ ราคาไม่ได้ปรับลงนะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มไลน์เมื่อวานจะเห็นราคาก่อน ตัว ศูนย์หนึ่งห้า แฟชั่นคอตตอนไม่ได้ราคาปรับลงนะพี่ แต่ว่าต่อโปรโมชั่นให้นะคะ
อเมริกันโควิด
ให้โปรวันเกิดบอสเบสเนาะที่ว่าลงโปรไปวันที่ยี่สิบ นะคะลงโปรให้เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมหรือเจ็ดพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ
เจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อย เออ
จริงๆวันนี้เป็นวันเกิดบอสเบส
ยังให้โปรอยู่ จริงๆอ่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาเกิดวันนี้นะ ลูกค้าหลายๆคน happy birthday มาก่อนหน้านี้ก็คือส่งตรงถึงคุณนิวพรเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากที่นะคะ เอ็นดูคุณนิวพร เอ็นดูเราว้าย ตายละ ลิดลิซ่าค่ะ แม่มีใครรู้จักป้ายนี้ไหม มีใครรู้จักป้ายนี้ไหมลิลิซ่าก็แรงอยู่นะ <laughs> แรงอยู่นะ
อามารอส ลาลิซ่า
ลิลิซ่า น้องนี่แบบแรง แรงมาก สวยไม่สวยก็คือแล้วแต่คนชอบคนมองแต่เห็นป้ายเนี้ยมาคือแม่ไป search ราคาในกลุ่มบางคนปิดเป็นพันนะ อีตัวอย่างเงี้ย <laughs> เสน่ห์ของมือสองที่เราไม่รู้เห็นอย่างเงี้ยมันปิดกันเป็นพันลูกค้าลิลิซ่าออกนะลูกรีวิวนะคะลูกใหม่ปอปาสี่สิบแปดพิมพ์มาเลย
ลูกรีวิวบอใบไม้สามหก
เอาลูกรีวิวบอใบไม้สามหกค่ะนะคะเอาลูกรีวิวบอใบไม้สามหกมาเลยลูกค้า ต้องไปแหงดูป้ายจริงๆนะจริงๆเวลาเปิดผ้าเนี่ยไม่แหงดูป้ายไม่ได้เลยนะพลาด พลาดเลยนะ เออบางตัวคือทำราคาได้นะแม่อย่างเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้เนี่ย ป้ายเมื่อกี้หนูก็หนูก็ไม่ได้รู้จักหรอกแต่เห็นเขาขายกันลงกลุ่มแล้วหนูแบบต้องหยุดดูเลยอ่ะไอ้ป้ายเมื่อกี้ลิลิซ่าหนูเห็นราคาแล้วแบบฮะ เซนเจ้าแต่แค่แล้วเขาปิดกันเป็นพันจริงๆนะคะแม่ลองไป search ดูนะใครเอาลูกรีวิวบอใบไม้สามหกนะคะลูกค้าสองพันเก้าร้อยค่ะ
สามหก
สองพันเก้าจะเป็นสวมหัวล้วนเลยนะลูกค้า
กราเซีย
นะคะหนาบางค้ากันแต่ก็อาจจะเป็นทางหนาเยอะหน่อย กระสอบขนเป็ดเหลือไหมนะคะขนเป็ดไม่มีของเลยค่ะพี่เมย์
หยุดเลยหยุดเลย
สามสองศูนย์ก็น่าจะหมดไปแล้วนะคะสามสองศูนย์หมดไปแล้วเก้าศูนย์สองวันก่อนมีหลุดจองแต่ว่าไม่ได้ต่อโปรส่งฟรีให้นะลูกค้า ได้ไหมพี่สิงโตมีหลุดจองมีอยู่บ้านหนึ่ง ซี เอฟ มายี่สิบลูก ใช่แล้วหลุดค่ะหลุด เนาะเออก็เสียใจกันไปว่าแบบวันนั้นน่ะลูกค้าจะเอาโปรส่งฟรีกันเยอะมากแล้วก็มีบ้านนี้แหละ เอฟ มายี่สิบลูกแต่ว่าไม่ได้โอนตังมาแม่หลายๆคนคือแบบชวดโปรส่งฟรีเลยอะคนที่ เอฟ มาไม่ทันชวดโปรส่งฟรีแต่ว่าตอนนี้ก็คือหนูให้เป็นราคาโปร สองพันห้าร้อย อยู่นะลูกค้าไป ซี เอฟ ได้นะคะพี่สิงโตนะคะแต่ว่าคือเขานะกดเขามาไงแม่ว่าแบบให้โปรส่งฟรีได้แค่วันนั้นน่ะแล้วเขาไม่ได้ต่อโปรส่งฟรีให้นะคะแรงรุนมากภาคใต้ เอ่อ
อย่าทำนะ
พี่อยู่จังหวัดไหน พี่อยู่จังหวัดไหนคะแม่ เป็นพี่หรือเป็นแม่หนูเรียกกันสลับไปหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวเพื่อนสาว <laughs> นะคะถ้าถ้าภาคใต้ถ้าภาคใต้เอ่อจะมีเลทนะคะหกร้อยสามสิบค่ะพี่ถ้าจะส่งหกร้อยสามสิบเนี่ยเห็นปะถ้าวันนั้นน่ะเขาไม่มา
เดี๋ยวคุณน้า
ซี เอฟ ตัดไว้อะไม่มา
Forever
ซี เอฟกักไว้อะลูกค้าจะได้โปรส่งฟรีแบบเนี่ย
twenty
หกร้อยสามสิบเลยนะ ส่งฟรีไปอะลูกค้าที่โกดังเสียนะแม่ เสียให้ลูกค้าโปรส่งฟรีนะสุราษฎร์สุราษฎร์หกร้อยสามสิบค่ะพี่นะคะส่งขนส่งฮ่องเต้นะอันนี้เลทส่งฮ่องเต้นะแม่นะราคาจะถูกแต่ถ้าถ้า บี ไอ เขาจะอยู่ลูกละเจ็ดร้อยนะคะ เรทราคาแรงอ่ะราคาขนส่งตอนนี้มันแรงอ่ะแม่เขาน้ำมันน้ำมันขึ้นเขาก็ขึ้นแต่น้ำมันลงเขาไม่ลดนะ เขาไม่ลดนะใช่ไหม F เล่นน้องแบนตลอดชีพแล้วไม่ได้ F F น้อยนะ F ไปยี่สิบลูกอ่ะตอนแรกหนูยังตกใจอยู่เลยตอนวันนั้นถ้าใครตามที่หนูขึ้นไลฟ์หนูกะเอาเก้าศูนย์สองมาปล่อยในไลฟ์เลยโปรโปรส่งฟรีแต่ว่าหันมาน้องบอกพี่เก้าศูนย์สองหมดแล้วนะลูกค้า ซี เอฟ หมดโคตรเสียดายเลยอ่ะเสียดายหนูยังบอกอุ้ยหมดแล้วสรุปเขา F เล่นน่ะแม่เสียสิทธิ์ลูกค้าไปเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะยังยังให้ราคาโปร สองพันห้าร้อย พี่แล้วก็ข่าวดีก็คือไม่มาเพิ่ม เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง ปีนี้ไม่ได้มาเพิ่มแล้วนะแม่ต้องไปรอตัดกันอีกทีปีหน้าเลยมกรากุมภาน่าจะยังพอเย็นๆอยู่เนาะนะคะเก้าศูนย์สองรอเล่นตอนนั้นเลยแต่ว่าราคายังไม่ชัวร์นะว่าจะได้มาต่อโปรหรือเปล่าลูกค้าเสียดายใช่ไหมเออเสียดายหนูก็เสียดายแล้ววันนั้นก็แบบว่าเก้าศูนย์สองมันติดจองหมดบางคนก็ต้องโยกไปเล่นตัวโกดโยกไปเล่นเป็นตัวอื่นแทนอย่างเงี้ยค่ะพี่ตัวที่เขาอยากได้ก็คือไม่ได้แล้วอีกวันนึงก็หลุดอย่างเงี้ยค่ะแม่ เสียสิทธิ์เลยลูกค้าพยายามแบบว่าเอาแบบเราอยากได้จริงๆพร้อมโอนจริงๆแล้วก็ค่อย ซี เอฟ ก็ได้นะแม่นะงานโปรยิ่งแบบว่ามาไวไปไวหนูหนูอยากให้ทุกคนได้ได้โปรแบบจริงๆนะคะเออไม่งั้นเสียสิทธิ์เสียสิทธิ์สวยนะเลิศอ่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สามศูนย์หนึ่ง เอช นะคะเหลืออีกเท่าไหร่นะสิบ
สิบสี่
สี่ลูกสิบสี่ลูกนะคะลูกรีวิวบอใบไม้สามหก
สามหก
นะคะลูกใหม่ปอปา
สี่แปด
สี่สิบแปด สองพันเก้านะคะตัวนี้จะเป็นเน้นสวมหัวหมดเลยแต่จริงๆก็คล้ายๆเก้าศูนย์สองแต่ว่าอ๋อเขาจะเป็นรุ่นสวมหัวล้วนจะไม่ได้ค้ากระดุมหน้าถ้าเก้าศูนย์สองก็จะค้ากระดุมหน้าค้านู่นค้านี่ด้วยเนาะนะคะพี่สาวก็เลือกเอาได้เลยนะ เค ดับเบิลยู อี จะเป็นของญี่ปุ่นส่วนตัวนี้จะเป็นของเกาหลีค่ะนะคะกระสอบใหม่ตัวที่รีวิวรหัสบอใบไม้เอ้ย